แต่เขาก็แต่คนที่ว่าลงบันทึกประจำวันเขาก็บอกว่ามันต้องไปไอ้นี่กันเขาไม่แน่ใจว่ามันจะ ลืมไว้ที่สวนน่ะเด็ก
มันเป็นมีลวดมีอะไรข้างในป่ะ
มันไม่เนี่ยพี่เป็นสลิงไง เนี่ย
อ๋อ
เห็นปะ
อ๋ออ๋อ
มันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ลวดนะเนี่ยมันเป็นสลิงนะเนี่ยแต่มันมีลวดอันนี้ แต่อันใหญ่เนี่ยมันเป็นสลิง สลิงเนี่ยไม่รู้มันยังไงไม่รู้
มันหล่นลงมานะ
ใช่ครับ ปกตินี่แหละแล้วมันก็เกี่ยวเกี่ยวเข้าคอ
อ๋อ เกี่ยวแล้วตอนนั้นเราล้มไปตรงไหนเลยครับ
ล้มกลางถนนครับแต่รถลงนี่
อืม
อยู่บนถนนตัวไม่เป็นไรไม่หรอก เป็นแค่ตรงนี้แต่ก็ตรง ไอ้นี่ขัด ตูดลงนะ
มันเป็นวงเลยใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นรอย บาดเลยพี่ เหมือนเหมือนคนถูกเชือดคอ
ไปเงยเขา
โอ้ไอ้นี่พักนึงอ่ะผมกลับก่อนนะพี่พี่ว่า กลับมาประมาณสองทุ่ม ก็ขับขับมาก็ ขับมาปกติครับ แล้วก็ ไม่รู้ขับมา <laughs> อยู่ๆรถ มันก็ฟาบครับ มันมีอะไรมาเกี่ยวที่คอ ครับ แล้วก็รู้สึกเจ็บที่คอก็มาดูมาเจอสายเคเบิล สายอินเทอร์เน็ตครับ
ตอนนั้นรถเราล้มเลยใช่ไหมครับ
ล้มครับ รถไปลงอยู่ข้างทางตัวผมตกอยู่กลางถนน ครับ
แล้วเรามารู้สึกทีว่าเจ็บคอก็เลยเดินมาดูแถวที่เกิดเหตุก็เลยพบว่าเป็นสายเคเบิล
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้เราวิ่งทุกวันมีไหม
วิ่งทุกวันไม่มีครับ ที่ว่ามาห้อยนะ
แล้ว มีล่าสุดมีหน่วยงานไหนมาทำสายไฟหรือสายโทรศัพท์มั้งป่ะครับ
มีไฟฟ้าครับ มาทำไฟครับมาทำเสาไฟ
แต่เราก็วิ่งอยู่ทุกวันไม่เห็นเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อจนมารู้ว่าเมื่อคืนเนี้ยนะกลับจากสวนนะนะ
ใช่ครับ
แล้วอยากเตือนหน่วยงาน ที่รับผิดชอบให้ทำไงบ้างครับ
ก็มาดูแล เสาสายไฟของท่านให้ ดีๆครับ มันจะได้ไม่เกิดเหตุอีก
พวก พวกสายเน็ตสายโทรศัพท์เนี่ยนะ
ใช่ครับ เพราะบางทีมัน มันอาจตายอ่ะ
นี่ถ้าเรามาเร็วถึงกับ
ตายครับ น่าจะตายครับ ถ้าเป็นถนนใหญ่ก็รถมาข้างหลังก็โดนซ้ำอ่ะ
เรารอดมาวันนี้ก็ถือว่าไอ้นี่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วทางตำรวจว่าไงบ้างครับ
ไม่ได้ว่าไงครับ ว่าลงบันทึกประจำวันไว้เฉย
อันนี้เขาตัดสายทิ้งไว้เหรอ
มาแล้วก็ ออกว่าไอ้เชื่อพี่ว่ามันได้ไงยังตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าว่าโดนอะไร
มันล่วงหลายจุดนะลุงนะ
ไม่ได้
อ๋อไหนครับสายที่มันมันเกะกะอยู่ตรงไหนลุงชี้เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ
เราเรียราดไปหมดเลย
เออทำให้ลุงเข้าบ้านไม่ได้ด้วยใช่ไหม
รถรถรถที่ส่งเข้าบ้านไม่ได้
เออ เออ
กินกินเจ็บคอ กลืนไม่ได้
คอนิ่ง
ต้มก็ต้ม
คอนิ่งอย่างเดียว
ต้มมาต้มเละๆ
หยอกข้าวต้ม
เออ ต้มเละ
เหมือนโดนปาดคอเลย
ขาดเนี่ยคออยู่ตรงนี้
ไม่รู้แหละโดนผมลอกหมดอ่ะผมผมลอกหมดอ่ะ
ขาดแล้วกูกลัวกูกลัวผีไอ้บีมเลยมึง
จากผมกลับมาจากบ้านป้าฮะ แล้วผมก็ขับมาดีๆแล้วผมก็ล้มไป
เละแล้วไป เป็นกองเละแล้ว
แล้วมันมีสายไฟอะไรไม่รู้อะ มาพาดคอ แล้วก็มีรถอีกคันตามมา เขาขับมา ก็รถก็หลุดมาเลย คนก็ล่วงอยู่นั้น
อ๋อ อ๋อล้มไปอีกคันหนึ่งเหมือนกัน
อ่าตามผมมาอยู่
อ๋อ แล้วตอนนั้นเราที่เราผ่านทุกวันนี้มันมีสายไหม
ไม่มีครับ
ไม่เห็นสายนะ
อ่า
อืมเราก็วิ่งอยู่ทุกวันใช่ไหม
อ่า มาจากไหนไม่รู้
แล้วไฟถนนถนนมันมีไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
มืดอะนะ
อ่า
อ๋อ
หลายเดือนแล้วมืดเนี่ย
แล้วล่าสุดมีหน่วยงานไหนมาทำสายไฟสายโทรศัพท์มั้งป่ะ
มีไฟฟ้ามาเปลี่ยนเสาไฟครับ
วันไหนอะครับ
เมื่อวัน
ระวันเป็น
เมื่อวันซืนนะ
เออ
เมื่อวันเสาร์ใช่ไหม
ครับ
อ๋อเอ๊ะอ๋อเราวิ่งทุกวันก็ไม่มี
อ่า เพราะบ้านผมอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อเราวิ่งทุกวันอยู่แล้ว
วิ่งทุกวันอยู่แล้ว
จากที่เกิดเหตุถึงบ้านเรานี่กี่เมตรนะครับ
ประมาณกี่เมตรได้
ห้าสิบเนี่ย
ไม่ถึงห้าสิบหรอก
อ๋อห้าสิบเมตรเนี่ยนะ
ไม่ถึงร้อยเมตรด้วยพี่
เอ่อทุกวันก็ไม่มีเลย
ไม่มีผมวิ่งประจำครับ
อยากเตือนหน่วยงานไหนมั้งไหมครับที่รับผิดชอบให้ดูแลเรื่องสายยังไงครับ
ให้คนที่มาทำครับ ให้ทำให้ดีหน่อยครับ
ให้มาทำ แล้วตอนนี้ตำรวจเขาว่าไงบ้างครับ
ตำรวจ
ไปลงบันทึกไว้อะนะแต่เขาก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะ
อ่า อ่าเขาก็มาเมื่อคืนเข้ามาเขาก็ ทำเหมือนไม่รู้เรื่องนะ
<laughs>
ทำอึนยืนอยู่งั้นอ่ะ
เขาก็คงงงอะเนาะ
ครับ
มาจนคนไข้กลับไปแล้ว
ครับ
อืม
ตำรวจยังไม่มาเลย
รอยืนร้องนานผมเมื่อวาน
ว่าใครเขาไม่เขา
คอขาดไม่คุ้มมึง
นา ก็ออกก่อนถึงกลับมาทำ ที่เราลงเนี่ย